สวัสดีครับก๊อกก๊อกนิวครับ ตอนนี้ก๊อกก๊อกนิวอยู่ที่ นี่สวนยางนะครับ สวนยางคุณพอลลี่นะครับ ตรงหน้าร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ด วันนี้ตั้งใจว่าจะมาเยี่ยม พี่จันหอมนะครับ พี่จันหอมชาแนล ได้ยินข่าวว่ากักตัวโควิดอยู่แถวนี้นะครับ กักตัวโควิดตั้งแต่วันที่ 8 ที่ลงไปกรุงเทพไปกับลุงที่ไปรัฐสภานะครับ ได้ข่าวว่า มากักตัวเก็บตัวอยู่ตรงนี้นะครับ ได้กี่วันแล้ว เดี๋ยวเรามาเยี่ยมนะครับ ก็ก้องนิวเองจะมาเยี่ยมพี่จันหอม นี่เขาบอกว่าให้ระยะห่างนะครับ ต้องเว้นระยะห่างไกลๆ <laughs> ต้องเว้นระยะห่างไกลๆ สวัสดีครับพี่จันหอมครับ มาเยี่ยมครับ มาเยี่ยมพี่จันหอมไม่ได้เจอกันนาน ได้ข่าวว่ามาเก็บตัวมากักตัวอยู่ในรถเหรอครับ เดี๋ยวเราต้องเว้นระยะห่างเนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเดินไปฝั่งทางโน้นนะ
ได้ค่ะพี่กอก
ครับ เดี๋ยวนี่จะเดินอ้อมไปฝั่งโน้นจะได้เห็นพี่จันหอมชัดๆนะครับ อันนี้ต้องเว้นระยะห่างนะครับ ตอนนี้ก็ปิดจมูกอย่างดีเลยกลัว
กลัวพี่จันหอมเหรอคะ
<laughs> ส่องส่อง ส่องส่องอันนี้ขากล้องยาวอยู่นะครับ เดี๋ยวจะยื่นไปครับ นี่จะยื่นไปอย่างนี้นะครับ นี่
ค่ะสวัสดีค่ะอะไรนะพี่
จะยื่นกล้องไปแบบนี้ <laughs> อยู่ไกลๆสัมภาษณ์ครับ
สวัสดีค่ะพี่ก๊อกก๊อก
<laughs> สวัสดีครับพี่จันหอมครับ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับ เก็บตัวอยู่ในรถกี่วันแล้ว
มันไม่ได้ว่าอยู่ในรถนะพี่ก๊อกก๊อกอยู่ในห้องค่ะ
อ๋ออยู่ในห้อง
ค่ะแต่เวลามันร้อนก็มาอยู่ในรถค่ะ
อ๋อก็คือนี่ห้องพี่จันหอม
โน่นค่ะ
นี่นี่นะครับ เห็นไหมผ้าเต็นท์เขียวสีฟ้าลายขาวนะครับ
เขียวๆ แต่มีเต็นท์อยู่ข้างใน
นะครับ ครับข้างกับหลัง
แอดเต่าทอง
บ้านหลังสีเขียวอะครับ ข้างเต่าทองน่ะนะครับ แต่ว่าข้างในนั่นกลางเต็นท์นะครับอ๋อที่จริงเก็บตัวอยู่ตรงนั้นไม่ได้ไปยุ่งกับใครเลย
ค่ะ ไม่เลยค่ะ
ครับ แต่ว่าร้อนแล้วก็มา
อยู่ในรถ
นั่งเปิดแอร์ในรถ
ค่ะพี่
อ๋อครับ แล้วก็มาไลฟ์สดอยู่ในนี้ แล้วชีวิตส่วนใหญ่ก็คือไปกินอยู่นู่น
ค่ะ กินอยู่โน่นอยู่โน่นนะคะ
นอนนู่น
ค่ะ
อ๋อครับผม แล้วเป็นยังไงบ้างครับ เก็บตัวกี่วันแล้ว
น่าจะ ครึ่งมาครึ่งแล้วค่ะพี่ก๊อกก๊อก
มาครึ่งแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ยังมาเยี่ยมมายามอยู่ใช่ไหม
มาตลอดอะโทรมาด้วยตัวมาหมอมาด้วยเป็นคุณหมอนะคะมา
อ๋อครับ
ค่ะ
แล้วเรื่องอาหารการกินใครเอามาส่งครับ
ก็จะมีน้องเฟื่องบุญชูแล้วก็ น้องวีออสแล้วก็สั่งมาย่ามาให้ด้วยย่าอาชินะคะ
อืม ครับ
ก็มีหลายท่านนะคะวันนั้นท่านทนายหญิงก็คุณน้องทนายหญิงก็เอาปลามาให้ค่ะ
ครับ
แล้วก็กับข้าวน้องเฟื่องก็เอามาส่งบ่อยแล้วก็ น้องวีออสตอนนี้ก็ สั่งมาเอาเขานี่ย่าก็ซื้อเห็ดย่า
ครับ แล้วเป็นยังไงบ้างครับ ช่วงเก็บตัวเนี่ย ถือว่าเราอึดอัดใจหรือว่าลำบากใจอะไรไหมครับ
ไม่อะ ค่ะ
ไม่ใช่ไหม
ทำงานเหมือนเดิมสนุกเหมือนเดิมร้องเพลงเหมือนเดิม
มีความสุขเหมือนเดิมไลฟ์สดคุยกับ
เหมือนเดิม
FC ไปเหมือนเดิม
ตลอดค่ะนี่ไลฟ์สองแล้วค่ะ
ครับผมก็คุยกับ FC ไปส่วนคลิปข้างนอกนี่ได้ไปถ่ายไหมครับ
ส่วนมากตอนวีออสอยู่วีออสไปถ่ายให้ค่ะ
อ๋อแต่ตอนนี้วีออสไปไหนครับ
วีออสน่าจะไปธุระเนี่ยค่ะกำลังไปเนี่ย
อ๋อ ก็เลยไม่ได้ไปถ่ายให้
ค่ะ ค่ะ
แต่ตอนไปถ่ายให้นี่มือถือเราอะไรอย่างเงี้ยได้ป้องกันอะไรไหม
ก็มีเจลล้างมืออยู่นะคะก็วางไว้ไกลก็ไปเอาอะค่ะเหมือนส่งของก็เหมือนกันก็มาวางไว้อะค่ะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อครับเวลาส่งกับข้าวก็เอาวางไว้
ค่ะ
แล้วก็คืออย่างเฟื่องบุญชูเอามาวางไว้แล้วก็พี่จันหอมก็เดินไปเอา
ค่ะ ไปหยิบเอาแล้วเจลนี่ไม่ขาด
อ๋อโทรศัพท์อ๋อโทรศัพท์ก็เหมือนกันถ้าวีออสเอาไปถ่ายปุ๊บ
ค่ะ
ก็เอามาวางไว้
ค่ะ
แล้วก็เราก็ล้างมือเรียบร้อยใช่ไหมครับเวลาเอาโทรศัพท์อะไรให้กันอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ มีเจลมีแอลกอฮอล์ที่พี่เหน่งไว้ให้ด้วยนะคะมามอบให้
อ่า ครับ อ๋อ ครับผมครับแล้วก็ค่อยเดินไปเอาใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืม
ไม่ได้ใกล้กัน
ครับไม่ได้ใกล้กันเลยนะครับเหมือนพี่ก๊อกๆเนี่ยครับมาด้วยความคิดถึงนะครับก็อยู่ไกลมากเลยนะครับเนี่ยอยู่ไกลจริงๆแล้วใช้ขากล้องยื่นนะครับ ใช้ขากล้องเพราะขากล้องมันก็ยาวมากครับก็ยื่นไปหาขนาดนั้นยังไม่ถึงเลยนะครับนี่
ขอบคุณที่ยังคิดถึงนะคะเนาะพี่ก๊อกก๊อก
ครับ ก็เลยได้มาแล้วก็เลยมาเยี่ยมนะครับปกติแล้วก็ก้องนิวเองก็ดูพี่จันหอมไลฟ์สดอยู่ตลอดนะครับพี่จันหอมนะครับบางทีก็คอมเมนต์มั่งไม่คอมเมนต์มั่ง
ค่ะ
เอาพ่อพงพอเพียงคอมเมนต์บ้างเนาะ <laughs> ครับครับแล้ววันนั้นก็ทำกับข้าวอยู่ที่บ้านก็เปิดไว้ตลอดนะครับ
วันนั้นเอามือไปบล็อก ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับ นั่งดูเป็นเพื่อนนะครับยังไงก็ยังให้กำลังใจกันเหมือนเดิมเนาะเพราะว่า
ขอบคุณมากมาก
เราก็มาอยู่ที่นี่แล้วเนาะขนาดลงไปกรุงเทพไปให้กำลังใจลุง
ค่ะ
พี่จันหอมก็ขับรถจาก
เชียงราย
เชียงรายนะครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชม ขับจากเชียงรายนะครับลงไปกรุงเทพนะครับ
ครั้งแรกพี่ก๊อกก๊อก
ครั้งแรกในชีวิตด้วยวันคืนนั้นผมก็ติดตามไปจนถึงสุพรรณบุรีเลยนะครับ
ค่ะ
โอ้ไปป่าไปเข้าป่าเข้าเขาไม่เข้าเขาเข้าทุ่งนา <laughs> ผมก็ลุ้นไปด้วยครับเป็นอะไรที่แบบว่า
ค่ะ
ตื่นเต้นมากๆวันนั้นนะเหมือนดูหนังเลยนะครับไม่รู้ว่าพี่เขาจะเจออะไรระหว่างทางอย่างเงี้ยครับ แต่ก็ดีเนาะตอนนี้มันโซเชียลมันแบบ อยู่เป็นเพื่อนเราได้เนาะพี่เนาะ
มากมากเลยอะค่ะมีเพื่อนตลอดอะค่ะ
ครับ มี FC มาคอมเมนต์ให้กำลังใจตลอดในขณะที่เราเดินทางใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อครับผม <laughs> มาสัมภาษณ์กัน
ขอบคุณมากนะคะพี่ก๊อกก๊อกก็เป็นกำลังใจให้ตลอดตั้งแต่มาอยู่ครั้งแรกที่มาเป็นยูทูบเบอร์ก็ได้พี่ก๊อกก๊อกแหละค่ะที่แบบจะพูดถึงกับ
<laughs> ครับ ครับ
FC ตลอดนะคะเนาะว่า
ครับ
พี่ก๊อกก๊อกอ่ะ
มีรถออกครับเพราะว่าก๊อกๆนะอยู่มีรถขั้นอยู่หนึ่งคันนะครับเนี่ยตอนนี้นี่ดูให้ดูเลย
ไปแล้วไปแล้ว
นี่ เนี่ยรถคันนี้ขั้นอยู่ตอน
รถจากเอง
ครับตอนสัมภาษณ์ครับรถจ่าเอ็มครับ
อ่า
รถจ่าเอ็มนะครับขั้นอยู่ตอนที่สัมภาษณ์กันนะครับนี่
ขอบคุณมาก
ดูเลย ก็คุยกันเว้นระยะห่างมากครับ อาจจะไม่ได้ยินเสียงด้วยก็ขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่า
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไมค์ก็ไม่ได้ใช้เพราะว่ากลัวโควิดครับ
<laughs>
นี่
กลัวโควิดพี่ก๊อกก๊อกขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณพี่ก๊อกก๊อกนะเพราะว่าเคยพูดกับ
ครับ ผมก็กลัวเหมือนกัน ครับ
FC ตลอดพี่ก๊อกก๊อกจะห่วงตลอด ตั้งแต่สมัยมาอยู่ใหม่ๆนะคะเนาะก็พี่ก๊อกก๊อกก็เป็นกำลังใจให้วันนั้นถ้าไม่มีพี่ก๊อกก๊อกนะคะก็ อาจจะไม่มีจันหอมในวันนี้
โอ้โหไม่หรอกครับ มีทุกวันนี้ก็เพราะพี่จันหอมแหละ
จริงๆนะ
พี่จันหอมเป็นผู้หญิงที่มีความอดทนแล้วก็ความเก่งความแกร่งมากๆเลยนะครับ ขับรถนะครับ จากเชียงรายมากกอก ทั้งที่บางทีน่ะธุระส่วนตัวอย่างเงี้ยนะครับ จะต้องขับรถไปข้ามวันข้ามคืนแล้วไปอยู่ที่บ้านไม่กี่วันก็กลับมาอีกนะครับ เป็นผู้หญิงที่ขับรถ ผ่าฝนผ่าแดดผ่าฝนไป กลับตั้งแต่เชียงรายยังกกอกเนี่ยเป็นว่าเล่นเลยเก่งกว่าก๊อกก๊อกนิวอีกครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะพี่
นับถือผมเองก็นับถือจิตใจมากๆนะครับ เป็นคนที่รักลุงรักป้ามีความห่วงใยลุงป้าจากใจจริงจริงๆ อันนี้สามารถดูได้จากการกระทำนะครับ ไม่ใช่แค่คำพูดนะครับ นี่แหละครับ ผู้หญิงคนนี้นะครับเนี่ย
ค่ะ
ครับ นี่แหละพี่จันหอม พี่จันหอมมีอะไรจะพูดไหมครับ ในช่วงเก็บตัวเนี่ยมีอะไรจะเล่าให้ก๊อกก๊อกฟังไหม
ก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจ FC ทุกคนเลยนะคะที่รักลุงป้านะคะก็มีกำลังใจเยอะมากค่ะเนาะจากเพื่อนๆพี่ๆทุกคน ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณหลายๆท่านนะคะทั้งเป็นรุ่นพี่ที่จริงแล้วตัวเองเป็นพี่แต่นับถือเพราะว่าในรุ่นพี่ใน YouTube นะคะตัวเองก็เหมือนรุ่นน้องเนาะก็เลยขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่เป็นห่วงนะคะเนาะไม่ว่าพี่อ๋อพี่รัชนีพี่ก๊อกก๊อกแล้วก็หลายๆท่านน้องๆที่เอาของมาส่งก็คือ เฟื่องบุญชู Channel วีออสนะคะเนาะก็ขอขอบคุณทุกคนและ FC ทุกคนที่เป็นกำลังใจให้อะค่ะ ทุกวันนี้ถ้าไม่มีกำลังใจคงจะ
คงจะไม่อยู่แล้วใช่ไหม
<laughs> อยู่ค่ะอยู่แต่อยู่ทางน้ำตาไง <laughs> คือบางครั้งเหมือนเนาะก็รู้สึกน้อยนะคะรู้สึกน้อยใจนะคะแต่ว่า
<laughs> ใช่ คือ
อาจารย์หอมมาเป็น FC เหมือนเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ
ครับ
ก็อยู่บ้านก็ลืมตาก็เหมือนอยู่กกอก <laughs> อยู่กกอก
ครับ มาอยู่นี่มีรายได้ไม่มีรายได้พี่จันหอมไม่ได้ซีเรียสเลยนะครับ
เนาะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็คือยิ่งตอนนี้นี่ก็คือคนที่ต้องการกำลังใจมากที่สุดก็คือลุงพลป้าแตนใช่ไหม
ค่ะค่ะ
ครับ คราวนี้พี่จันหอมก็เลยต้องการที่จะ
ค่ะ
อยู่เป็นกำลังใจให้ลุงกับป้า แบบนี้ตลอดไปนะครับ
ค่ะ
ถึงจะกลับไปบ้านก็จะยังให้กำลังใจเหมือนเดิม
กลับมากลับบ้านก็คิดถึงกกอก <laughs>
คิดถึงก็กลับมา เหมือนเราที่นี่เป็นบ้านอีกที่หนึ่ง
ปี 2แล้วค่ะ
เป็นบ้านที่สองของพี่จันหอมไปแล้วนะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
นี่ครับ คือพี่จันหอม Channel นะครับ ก็ยังไงก็ฝาก FC ทุกท่านนะครับ เป็นกำลังใจให้พี่จันหอม Channel ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ทั้งพี่จันหอมเองแล้วก็ทั้ง FC ต่างก็ ให้กำลังใจกันเนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
ครับรวมถึงกับลุงพลป้าแตนด้วยนะครับทุกอย่างต้องผ่านไปด้วยดีใช่ไหมครับพี่
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะขอบคุณมากๆค่ะพี่
ครับตอนนี้มันก็เป็นช่วงที่ วิกฤตอยู่
ใช่
แต่ว่าทุกอย่างต้องผ่านไปด้วยดี
ค่ะขอบคุณ
คนเรานะครับเจอสิ่งที่ไม่ดีแล้วต่อไปเราต้องเจอสิ่งที่ดีนะครับเราต้องมีความหวังใช่ไหมพี่
ค่ะต้องมีต้องเดินไปด้วยกันอย่าทิ้งกันเลยค่ะต้อง
ครับ ครับ
รอถึงวันที่คุณลุงคุณป้าพ้นทุกอย่างนะคะ
ครับทุกคนต้องมีความหวังนะครับเราต้องอยู่ด้วยความหวังนะครับ ถ้าไม่มีความหวังเราก็จะไม่มีกำลังใจในการดำเนินชีวิตนะครับ ขอบคุณ FC ทุกๆท่านด้วยนะครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ